We can end the curse. For Shadyside. What the hell?
You see it now. Sarah!
ในที่สุดก็มาถึงบทสรุปของเรื่องราวคำสาปแม่มดซาร่าเฟียที่เกิดขึ้นในเมืองเชดี้ไซด์กับหนังไตรภาคของ Netflix ใน Fear Street Part สาม หนึ่งหกหกหก ที่จะมาไขทุกปมที่ยังเหลืออยู่ และเปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่ข้างในเมืองยูเนียน หลังจากที่หนังได้ฉายไปแล้วทั้งสองภาค ในภาคนี้จะนำเราคนดูย้อนกลับไปยังต้นกำเนิดของเรื่องราวทั้งหมดณเมืองยูเนียน ชุมชนแรกเริ่มก่อนที่จะแยกออกมาเป็นเชดี้ไซด์และซันนี่เวลณปัจจุบัน Fear Street Part สาม หนึ่งหกหกหก เกิดขึ้นทันทีหลังจากเหตุการณ์ใน Part สอง หนึ่งเก้าเจ็ดแปด โดยดีน่าสามารถนำมือของซาร่าเฟียกับส่วนที่เหลือของร่างกายของเธอกลับมารวมกันอีกครั้ง แล้วมันได้นำดีน่าย้อนกลับไปในอดีต เพื่อที่เธอจะได้รู้ความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับซาร่าเฟีย และเหตุผลอะไรที่ทำให้เธอต้องสาปเมืองเชดี้ไซด์ไว้ ดีน่าได้พบกับความจริงทั้งเรื่องการตั้งถิ่นฐานเดิมของยูเนียน และทำไมชาวเมืองถึงกล่าวหาว่าซาร่าเฟียเป็นแม่มดที่ไปทำข้อตกลงกับปีศาจ อย่างไรก็ตามเรื่องราวที่ผ่านมาอาจจะไม่ใช่บทสรุปทั้งหมด และเธอก็ได้รู้ถึงที่มาของความชั่วร้ายที่แท้จริง ความรู้สึกหลังดู Fear Street Part สาม หนึ่งหกหกหก จะมีการแบ่งของเนื้อเรื่องที่ครึ่งแรกหนังจะนำเราคนดูดำดิ่งไปกับเรื่องราวในปี หนึ่งหกหกหก ณ เมืองยูเนียน ที่ซึ่งเป็นต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมด ส่วนครึ่งหลัง หนังจะพาเรากลับมาในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ เพื่อสะสางเรื่องราวทั้งหมด Part หนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าสี่ และ Part สอง หนึ่งเก้าเจ็ดแปด เป็นการทำตาม pattern หนังสยองขวัญในยุคนั้น ดึงเอาดนตรีและความ old school จากหนังแนว slasher จากยุค เจ็ดสิบ และ เก้าสิบ ให้เราคนดูได้ชม จนกระทั่ง Fear Street Part สาม หนึ่งหกหกหก ที่หนังจะนำเสนอเรื่องราวที่เป็นแนวทางของตัวเอง และนำเสนอแนวคิดที่ชายเป็นใหญ่ คนรวยเหยียบย่ำคนจน เพื่อให้ตัวเองรวยขึ้น การปกปิดและหลบซ่อน การตั้งรกราก เมื่อเรื่องราวในปี หนึ่งหกหก เสร็จสิ้น เมื่อมีฉากตัดเข้า Fear Street Part หนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าสี่ แต่เป็น Part สอง เรื่องราวดำเนินต่อเรียกได้ว่าภาคแรก หนึ่งเก้าเก้าสี่ ตีความเป็นเนื้อเรื่องหลัก การได้รู้เรื่องราวจากอดีต ทั้งหมดทั้งมวลคือการนำมาเพื่อแก้ไขเรื่องราวในปัจจุบัน ซึ่งทำให้หนังในภาคที่สามมีเส้นเรื่องที่แข็งแรง และทั้งสองช่วงเวลายังทำออกมาได้น่าขนลุก ทำให้ Fear Street Part สาม หนึ่งหกหก ยังคงเป็นหนังที่สนุก โดยภาพรวมแล้วหนังทั้งสามภาคส่วนตัวชอบภาคนี้มากที่สุด เป็นบทสรุปเรื่องราวที่ลงตัวทั้งเรื่องราวของเชดี้ไซด์และคำสาปของแม่มดซาร่าเฟีย ที่มีที่มาที่ไปไม่ทำให้เรางง หรือค้างคาปมทุกอย่างที่ผูกไว้ก็คลายหมด การใช้งานฆาตกรครบทุกตัว การที่นำเสนอ แบ่งเป็นสามภาค ส่วนตัวมองว่าดีแล้ว มันไม่เยอะเกินไปหรือสั้นเกินไปกำลังดี เพราะถ้าทำเป็นซีรีส์เนื้อหาอาจจะยืด เนื้อหาอาจจะยืดเกินไปสำหรับหนังสไตล์นี้ หรือทำหนังเดี่ยวก็อาจจะสั้นเกินไป การนำนักแสดงทั้งสามภาคมารวมกันในยูเนียนซึ่งเป็นชุมชนแรกเริ่มในปี หนึ่งหกหกหก ทั้งตัวละครหลักและรอง อาจจะทำให้สับสนนิดหน่อยกับรูปลักษณ์ในยุคนั้น ว่าใครเป็นใคร แต่ในตอนจบได้มีการบอกกับคนดูว่าจะมีภาคต่อ แต่ไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหน จะเริ่มทุกอย่างในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ด้วยตัวละครชุดใหม่ หรือยังจะใช้ตัวละครชุดเดิม ส่วนตัวมองว่าน่าติดตาม กับเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นในภาคต่อไป แล้วหนังทั้งสามภาคคุณชอบภาคไหนมากที่สุด บอกเราด้วย หนังสามารถรับชมได้ทาง Netflix มีภาษาไทยและซับสำหรับวันนี้เรา Movie Next Door ขอบคุณครับ